It's the motherfucking D O double G.
สวัสดีครับ เจอกับ The ZeroLow นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำแผ่นพับนะครับ ไม่ถึงกับทำหรอกครับ ผมจะมาสอนออกแบบนะครับ โดยการที่เราจะหาแบบจาก Google ก็คือรูปแบบจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็แค่เอาแค่แบบนะครับ แล้วก็ส่วนเนื้อหาเราก็ไปใส่เป็นของเราเองนะครับ ซึ่งนะครับขั้นตอนแรกให้เราเปิดหน้าต่าง PowerPoint ขึ้นมาครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้เรากด Blank Presentation นะครับ ก็คือการ new new หน้าต่างของ PowerPoint มานะครับ นี่นะครับก็คือการ new slide เอ้าทำไมมันมาสองเนี่ย โอเคครับ ให้เราลากแล้วก็เรากด delete ไปครับ แล้วนะครับ ให้ให้เรามาที่ Google นะครับ แล้วให้เราพิมพ์ว่าเอ่อแบบแผ่นพับนะครับ แบบแผ่นพับนะครับ หรือเราจะพิมพ์พิมพ์หาในมือถือก็ได้นะครับ เพื่อเป็นแบบไม่ใช่เราเอามาคัดลอกนะครับ โอ้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับขนาดของแผ่นพับก่อนนะครับแต่ผมจะหาตัวอย่างให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ก็คือแผ่นพับเนี่ย เอ สี่ เนี่ย ความแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนนะครับ ส่วนความความสูงเนี่ย ก็คือความกว้างนี้นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด เซนติขอขอไปครับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ส่วน ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เนี่ย เราจะต้องนำมาหารสามนะครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด หารสาม มันจะได้ช่องละ เก้าจุดเก้า นะครับ ซึ่งนะครับ เก้าจุดเก้า เราก็จะมาแบ่งในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่หน้าต่างนะครับ และให้เรามาที่ดีไซน์ตรงนี้ครับ เห็นมองไหมครับ ตรงนี้นะครับ ดีไซน์นะครับ แล้วให้เรามาที่ slide size ตรงนี้นะครับ slide size ตรงนี้นะ แล้วนะครับ ให้เรามาที่ custom slide size นะครับ ก็คือการเปลี่ยนขนาดของสไลด์ในหน้ากระดาษนี้นะครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ โอเคครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราให้เราใส่เป็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ใส่ไปเลยครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กดโอเคไปครับ แล้วก็กดอ่า un unsurface นะครับ โอเคครับ เราก็จะได้หน้าต่าง ที่มันคิดว่าผมผมคิดว่ามันจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ก็คือ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาแบ่ง แบ่งเป็นสามช่องแบบนี้นะครับ โดยการ ก็คือให้เรามาที่ Shape นะครับ แล้วให้เรามาที่ลายตรงนี้นะ ก็ให้เราคลิกหนึ่งทีครับ ก็ให้เรากดลากมันเลยครับ เอาให้มันตรงแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ Shape Outline นะครับ เดี๋ยวผมจะหาก่อนแป๊บนึง โอเคครับ ให้เรามาที่ Shape Outline ก็มาที่ไว้ตรงนี้นะครับ ไม่รู้มัน อ่านว่าอะไรนะครับ ขอไปด้วยนะครับ ถ้าผมอ่านผิดนะและให้เรามาที่ มอมอไลน์ตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ให้เรามานี้นะครับ มันเป็นอะไร Size and Property นะครับ แล้วให้เราไปเปลี่ยนตำแหน่งมันก็คือ Position นะครับ แล้วให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น เก้าจุดเก้า นะครับ เก้าจุดเก้า นี้ก็มาจากที่เราไปหารสามมาเมื่อกี้นะครับ ก็กด Enter นะครับ คลิกขวาแล้วลากมานะครับ ลากมาไว้ตรงนี้นะ โอเคครับ ลากมานะครับ แล้วตรงนี้นะ มันจะเป็น เก้าจุดเก้า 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 นะครับ เมื่อกี้เราเอาจากตรงนี้มาตรงนี้เป็น เก้าจุดเก้า นะครับ แล้วส่วนต่อไปก็คือเส้นนี้นะครับ ให้เราเอาตรงนี้ เก้าจุดเก้า มาบวกกับ เก้าจุดเก้า นะครับ เก้าจุดเก้า นะครับ บวกกับ เก้าจุดเก้า มันจะได้ สิบเก้าจุดแปด นะครับ เราก็พิมพ์ตรงนี้ไปเลยนะครับ ของเส้นนี้นะครับ ก็คือ สิบเก้าจุดแปด นะครับ สิบเก้าจุดแปด แล้วก็กด Enter ไปครับ โอเคครับ มันก็จะได้สามช่องแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปหาแบบมาเลยครับ ที่แบบที่เราจะทำนะครับผมนะ ก็คือแบบ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะหาแบบเดิมนะ ก็คือแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็กดคัดลอกรูปภาพมานะครับ มันก็คือรูปแบบนี้ที่ผมได้ทำไว้นะครับ แต่นี่ผมจะมาทำให้ดูใหม่นะครับ ก็นะครับให้เรามาที่ slide new slide ตรงนี้แล้วก็มาที่ black นะครับ แล้วกด Ctrl V ไปครับ หรือจะคลิกขวาแล้วก็วางก็ได้นะครับ รอมันวางสักครู่นะครับ โอเคครับ แล้วให้เรานะครับ ปรับขนาดมันครับ เราจะไม่ไม่ได้ใช้นะ เราแค่เป็นแบบครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำในส่วนของหน้าต่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือนะครับให้เรา ไป insert รูปภาพมานะครับ เราก็ new slide back ขึ้นมาอีกครั้ง ก็เราจะทำเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ new slide นะครับ ให้เรา insert มานะครับ มาที่ insert ครับ ก็มาที่ picture นะครับ แล้วก็มาที่ this device นะครับ กดไปเลยครับ และและขั้นตอนนี้เราหาเป็นรูปของตัวเองนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เราหารูปของตัวเองเลยครับ โอเคครับผมขอเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ ส่วนในขั้นตอนนี้นะครับให้เรานะครับ ปรับขนาดหรือว่าการ copy นะครับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเพราะว่าในรูปนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับว่ามันเท่ากันหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น สิบสามจุดแปดสิบเอ็ด ได้เหมือนข้างบนนะครับมันจะได้เท่ากันนะครับ สิบสามจุดแปดสิบเอ็ด เอาใหม่ครับ สิบ สามจุดแปดสิบเอ็ด เติมละ เดี๋ยวผมจะให้มันเท่ากันก่อนนะครับ ปรับไปเรื่อยๆครับให้มันเท่ากันนะครับ เอาถ้ามันไม่เท่ากันก็เอาให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ โอเคครับประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดที่ครอบตรงนี้นะครับที่มันเป็นรูปภาพตรงนี้ปุ๊บ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราย่อขนาดมันสักนิดนึงก่อนนะครับกดชิปนะครับแล้วก็กดลากมุมนะครับเพื่อให้ภาพมันเป็นขนาดเดิมนะครับแล้วให้เรามาที่โฮมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครื่องมือนี้นะครับให้เรามาที่ไฟล์ครับ ก็มาที่ Option นะครับทันไหมครับมาที่ไฟล์นะครับแล้วก็มาที่ Option แล้วให้เรามาที่ อะไร Ribbon ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า Ribbon ท้ายตรงนี้นะแล้วให้เรามากดตรงนี้นะครับกดลูกศรลงครับ ก็ให้เรากดที่มันมีคำว่า Ribbon อีกครั้งครับปุ๊บ แล้วนะครับให้เรามาที่ Home นะครับกดไปเลยครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับให้เรา New Group ก็คือการสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ กลุ่มนี้มันคืออะไรนะครับมันก็คือกลุ่มตรงนี้นะครับกลุ่มที่มันมีว่าฟอนต์ แล้วนะครับให้เรากดที่ New Group ตรงนี้นะครับ เราสามารถ rename มันได้ก็คือเปลี่ยนชื่อให้เป็นรวมรูปร่างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วพอเรากดตรงนี้แล้วใช่ไหมครับให้เราเลื่อนลงครับ แล้วก็หาแป๊บนึงนะครับ หานี่ครับ fragment อะไรตรงนี้แล้วก็ add ไปครับมันก็จะมาเพิ่มตรงนี้นะครับก็เราก็หานะครับมันจะมีประมาณสี่อันนะครับ แล้วก็เราหาอีกนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือ อ่า subtract shape อะไรตรงนี้ผมขออภัยด้วยนะครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ อ่า union shape อะไรตรงนี้ก็ add ไปครับได้สามอันเลยนะครับ เราก็เลื่อนหาอีกอันนะครับ เอาใหม่เอาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่โอเคครับนี่ครับ combine shape ตรงนี้ครับ add ไปเลยครับ มันจะได้สี่อันนะครับ แล้วก็กดโอเคมันก็จะขึ้นให้นะครับ แต่ผมจะกดยกเลิกนะครับ เพราะว่าผมมีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ copy here มานะครับ ให้เรามาที่อ่า แบบหนึ่งนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ให้เราวาดลงไปเลยครับ วาดให้มันพอดีกับรูปภาพนะครับ โอเคไหมให้มันเข้ามุมพอดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราคลิกที่รูปภาพนะครับปุ๊บแล้วก็กด Ctrl แล้วก็มากดสามเหลี่ยมนะครับ ก็ให้เรากดอันนี้นะครับ ที่มันมีอ่า สองวงกลมนะครับ แล้วก็มีสีทึบๆตรงกลางนะครับ ปุ๊บมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันก็คือส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำตรงนี้กันนะครับ ก็คือ อันนี้เราลากมาไว้ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ลากมาเลยครับ แล้วให้เรานะครับ เราจะวาดสามเหลี่ยมใหม่อีกครั้งครับ วาดไปเลยครับ แล้วก็เรามาปรับขนาดให้มันตรงที่สุดนะครับ โอเคครับ แต่เราจะไม่ทำเหมือนขั้นตอนเดิมแล้วนะครับ แต่เราจะ คลิกที่รูปร่างก็เราลากมานะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ format นะครับ แล้วก็เรามาที่ rotate นะครับ ก็เราก็จะพลิกพลิกหมุนมันนะครับ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ แล้วนะครับให้เรากดชิปนะครับ แล้วก็เรากดลากมุมเพื่อจะให้มันเล็กกว่าเดิมนะครับ โอเคครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันใหญ่นี้แล้วก็ delete ไปเลยครับ กดที่รูปภาพนะครับ แล้วก็กด Ctrl แล้วก็กดสามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็กดอันเดิมครับปุ๊บ นี่ไงครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ที่อ่า กดที่ rectangle นะครับ ก็คือ สี่เหลี่ยมอีกครั้งนะครับ ก็คือเราก็ลากไปอีกครับ โอเคครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็อ่า set to back นะครับ โอเคครับ แล้วก็เราก็จะไม่ใส่ขอบมันนะครับ ก็มาที่ shape outline นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ no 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 outline นะครับ โอเคครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ ขั้นตอนต่อไปก็คือมันจะเป็นสีขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็แค่เอาสี่เหลี่ยมมาเหมือนเดิมครับ มาที่ rectangle ครับ ก็วาดไปเลยครับ วาดให้เป็นขนาดของรูปเล็กของเรานะครับ แล้วให้เรานะครับใส่ขอบมันนะครับ แล้วก็ให้เราใส่สีขาวนะครับ ก็ไปคลิกขวาแล้วก็ set to back ครับ ก็ส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ set to back อีกครั้งครับ โอเคครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ในในในส่วนของเส้นตรงนี้นะครับ ง่ายครับ ให้เราไปที่ลายเหมือนเดิมครับ ลายนี้นะครับ ก็ กดลากมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขนาดมันนิดนึงนะครับ แล้วนะครับให้เราเลือกสีนะครับ ผมขอเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าใครอยากให้มันหนากว่าเดิมก็มาที่ ตรงนี้นะครับ ก็ปรับไปเลยครับ ผมเอาสัก สามก็แล้วกันนะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็ ใส่สีมันไปครับ เอาสีเหลืองนะครับ แต่นะครับในรูปภาพนี้มันเขาจะไม่ให้มันทึบมากเกินไปนะครับ ก็คือเราจะคลิกที่ สีนะครับ แล้วก็มาที่ format ก็มาที่ใส่สี แล้วก็มาที่ gradient นะครับ แล้วก็ more gradient โอเคครับ ทันไหมครับ มาที่ format นะครับ มาที่ shape fill นะครับ แล้วก็มาที่ gradient นะครับ แล้วนะครับ มาที่ for more gradient นะครับ แล้วพอเรากดที่ more gradient เราก็มาที่ transparent ตรงนี้ที่มันมีคำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เราก็ลากให้มันพอดีพอดีนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้เรากดลากคลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กด Ctrl G นะครับ มันก็จะรวมกลุ่มให้นะครับ ก็ให้เรากด Copy มาครับ แล้วก็ให้เรากดตัว A นะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็กด Shift ครับ แล้วก็ลากเลยครับ เอาให้มันพอดีนะครับ โอเคครับ ในนี้ สีขาวมันจะไปทางด้าน นี้มากกว่า มัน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 ไม่ลงเหมือนของเราใช่ไหม เราก็แค่นะครับ แล้วก็แค่ลากมันมา ขอไปครับ ลากสีขาวมานะครับ แค่นี้เองครับ ต่างกันตรงไหนครับ นี่ครับ ก็แค่แบบนี้เองครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือส่วนของ สีดำตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับมาที่ rectangle นะครับ แล้วก็เรากดลากไว้นะครับ ลากมาเลยนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องไปใส่ขอบมันนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกสีตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะเน้นสีเหลืองกับสีดำนะครับ มันไม่ถึงกับดำนะครับ เอาดำแบบจางๆหน่อยนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราก็แค่ไปเอารูปสามเหลี่ยมมาวางเท่านั้นเองครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่ขอบนะครับ แล้วเราจะใส่สีเหลืองนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยนะครับก็คือส่วนส่วนสำคัญเลยนะครับ ก็คือรูปภาพเราจะทำแบบอย่างนี้ได้ไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่หน้านี้เลยนะครับ ให้เรามาที่อ่า Free from Shape ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรากดมันจะเป็นรูปบวกใช่ไหมครับ ให้เรากดที่มุมนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็มาที่มุมตรงนี้อีกนะครับสำหรับใครที่จะทำเองก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถไป ปรับมุมมันอีกได้นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ เนี่ยนะครับ ถ้ามันจะเข้าถ้ามันเข้ามุมเราแค่ลากเข้ามุมมันก็จะเป็นสีนี้นะปุ๊บ นี่ไงครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด copy มาครับ แล้วให้เรากดคลิกขวาครับ แล้วก็กดตัว A นะครับ จะกดที่รูปภาพนะ กดตัว A ปุ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดลากนะครับ ขั้นตอนการลากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือรูปร่างนะครับ ให้เรากดชิปก่อนครับชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดลากมาครับ โอเคครับ ให้มันพอดีกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็เราจะไม่ใส่ขอบมันนะครับ แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าวาดเองมันก็จะ อ่าไม่ตรงกว่านี้นะครับหรือถ้าเราไป copy มันมาก็มันก็ยังไม่ตรงนะครับ เราคลิกที่รูปร่างเลยครับ มาที่ format นะครับ ก็มาที่ edit shape edit shape นะครับ ก็คือการแก้ไขมุมแต่ละมุมนะครับ เราสามารถทำให้มันโค้งอะไรได้ตามสะดวกอิสระเลยครับ หลังจากที่เรามาที่ edit shape นะครับ แล้วก็มาที่ edit point นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นมุมแบบนี้นะครับ แล้วให้เรากด ทำยังไงก็ได้เลยนะครับ ก็คือแล้วแต่เรานะครับ แต่ในในขั้นตอนนี้ผมจะทำให้มันตรงมุมหน่อย โดยการที่เรากดซูมมันหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ เอาให้มัน ตรงมุมที่สุดนะครับ อันนี้ด้วยครับ เอาไหมนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ มันได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ให้เราไป insert รูปภาพมานะครับ this device นะครับ แล้วก็ผมขอเป็นรูปนี้นะครับ โอเคครับ ให้เรา กดชิปนะครับ แล้วก็ลดขนาดมันครับ ให้มัน เลยรูปร่างที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็เรากดไป set to back นะครับ แล้วให้เราให้เรากดอ่า กดที่รูปภาพกด Ctrl แล้วก็กดรูปร่างนะครับ ให้เรามาที่ Home ครับ ก็ Select อะไรตรงนี้อันเดิมนะครับ ปึ๊บ นี่ยังไงครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการทำสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ก็คือให้เราไปเอาสามเหลี่ยมมานะครับ สามเหลี่ยมอันนี้นะครับ แล้วให้เรามาที่ format แล้วก็มาที่ rotate นะครับ ก็คือการพลิกนะครับ โอเคครับ ผมจะพลิกประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ให้เราไปลบขอบมันก็คือกดตรงนี้ครับปุ๊บขอบมันจะไม่มีนะครับ แล้วให้เรามาที่ shape ครับ เราใส่ตรงนี้มันจะเป็นสีชมพูเราเอาเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วให้เรามาที่ shape fill ตรงนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ gradient ครับ more gradient ครับ สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถย้อนดูคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ transparent ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่ขนานกันนะครับ ซึ่งเราจะเราจะทำได้ยังไงนะครับ ก็มันจะในสามเหลี่ยมนี้มันจะมีจุดเหลืองๆที่มุมนะครับ เราสามารถเลื่อนได้เลยครับ ให้มันขนานกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนได้เลยนะ โอเคครับ มันจะขนานกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็สามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ ดูรูปแบบสามเหลี่ยมด้วยนะครับ ว่ามันเป็นรูปแบบไหนนะ โอเคครับ อันนี้มันยัง ไม่ขนานนะ โอเคครับ ส่วนอันนี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ ส่วนอันนี้เราก็ไม่ใส่กรอบเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราก็จะเอาเป็นสีดำนะครับ สีดำก็คือสีของอันนี้นะ ขอดูสีดีกว่านะ ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทานพาเลนมันครับ ประมาณนี้นะครับ เราปรับให้มันขนานกันด้วยนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการทำขีดแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็มาที่ลายเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ แล้วก็ให้เรากดซูมไปเลยครับ ก็ให้เราใส่สีนะครับ ตรงนี้ผมจะขอเป็นสีขาวนะครับ ก็ปรับให้มันหนาสักนิดนึงนะครับ เอาสักสาม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเรากด คลิกขวาลากมาแล้วให้มันเป็นประมาณนี้นะ ก็ให้เราใส่สี เหลืองนะครับ โอเคครับ นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่โลโก้นะครับ บางคนอาจจะใส่เป็นหัวข้อหรือว่าตราอะไรก็ได้นะครับ ก็คือแล้วแต่เราเลยนะครับ ผมขอใส่เป็นโลโก้กิติภูมิ Channel นะครับ ปรับไปเลยครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นะครับหากใครสงสงสัยอะไรตรงไหนนะครับ สามารถทัก inbox มาทางแฟนเพจมาได้นะครับ หรือว่า แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้มาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ซิโลโลด้วยนะครับ ซิโลโล เอ็กซ์ วัน นะครับ ขอขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป